หลังจากรอคอยกันมานาน เราก็ได้ดูซีรีส์ Andor กันแล้วครับ ผมว่าหนึ่งในหลาย ๆ อย่างที่ซีรีส์นี้ทำได้ดีเลย คือการขยายจักรวาล Star Wars ให้กว้างขึ้น พาเราไปพบกับสถานที่ใหม่ ๆ คนใหม่ ๆ วัฒนธรรมใหม่ ๆ ซึ่งผมว่าในด้านนี้เนี่ยทำได้ดีกว่าซีรีส์อย่าง โอบีวัน Kenobi หรือแม้กระทั่งหนังบางภาคเสียอีก คลิปนี้เลยแทนที่จะเป็นการวิเคราะห์เนื้อเรื่องเหมือนที่ผมเคยทำกับ โอบีวัน ผมอยากจะเปลี่ยนพาทุกคนมาพูดคุยกับจักรวาลที่กว้างขึ้น ผ่านเรื่องราวของ สาม ดวงดาวที่เราไปชมมาในซีรีส์นี้ ก็คือ Morlana วัน Ferrix และ Kenari ครับ นี่คือ Hyperspace Tales ก่อนที่จะไปพูดถึงสถานที่ดวงดาวต่างๆ เรามาพูดถึงเวลากันก่อนสักนิดหนึ่งครับ ในฉากแรกของซีรีส์นี้ขึ้นคำว่า ไฟว์ บี บี วาย ซึ่งย่อมาจาก five years before Battle of Yavin ห้า ปีก่อนยุทธศาสตร์บนดาวยาวิน หรือก็คือเหตุการณ์ในหนังภาค สี่ ครับ แปลว่าประชาชนอยู่ภายใต้การปกครองของ Empire มา สิบสี่ ปีแล้ว แม้ในตอนเริ่มก่อตั้ง Empire เหล่าประชาชนของกาแล็กซี่ดูจะให้การสนับสนุน Empire แต่ สิบสี่ ปีผ่านไปนี้ดูเหมือนจะเป็นช่วงที่กาแล็กซี่เริ่มทนไม่ไหวสุดๆ กับการกดขี่ของ Empire ดังที่เราเห็นได้ทั้งจากซีรีส์นี้ และ Rebels ที่เริ่มขึ้นในปีเดียวกัน ที่พูดถึงเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การก่อตั้ง Rebel Alliance สมาพันธ์กลุ่มกบฏในอีก สาม ปีครับ ฉากแรกของ Andor เริ่มบนดาว Morlana วันที่ปกครองโดยองค์กร Preox Morlana หรือบางทีก็เรียกว่า Pre-Mor ครับ ใน Star Wars เราเห็นดวงดาวถูกปกครองโดยกษัตริย์หรือราชินีบ้าง นายกรัฐมนตรีบ้าง ประธานาธิบดีบ้าง ทั้งระบอบประชาธิปไตยแล้วก็เผด็จการ แต่นานๆทีเราจะได้เห็นดวงดาวที่ถูกปกครองโดยองค์กรบริษัทครับ จากซีรีส์นี้เรารู้ว่าองค์กร Preox Morlana เนี่ยปกครองดวงดาวอย่างน้อย สาม ดวงก็คือ Ferrix Morlana วัน และมีการพูดถึงดาว Morlana โฟร์ ครับ และอาจจะพอเดาๆได้ว่าคงมีดาว Morlana ทู และ ทรี เป็นอย่างน้อยด้วยครับ ดูเหมือนว่าแทบทุกคนบนดาว Morlana วันจะเป็นลูกจ้างของ Preox Morlana ทั้งหมด ส่วนคนนอกที่เข้ามาเยี่ยมดาวจะต้องอยู่ในที่และเวลาที่กำหนดไว้เท่านั้น ซึ่งความสงบเรียบร้อยของดาวจะถูกดูแลโดยฝ่ายรักษาความปลอดภัยขององค์กร ที่สำนักงานใหญ่ที่ตั้งอยู่บนดาว Morlana วันเช่นกันครับ ใน สาม ตอนแรกนี้เราได้พบกับแผนกสืบสวนของฝ่ายรักษาความปลอดภัย กับตัวละครอย่างรองสารวัตรไซริลคาร์น และยังมีฝ่ายกองกำลังยุทธศาสตร์กับตัวละครอย่างจ่าไลนัสมอสทำงานร่วมกันคล้ายกับตำรวจและทหาร ทั้งคาร์นและมอสดูยังเป็นตัวแทนของชาวกาแล็กซี่ที่ชื่นชอบการปกครองของ Empire ที่นำระเบียบและความสงบมาสู่ชีวิตของพวกเขาด้วยครับ ขอบเขตการทำงานรักษาความสงบของ Preox Morlana ไม่ได้จบแค่บน Morlana วันเท่านั้น เราเห็นพวกเขาไปทำงานบนดาว Ferrix และเดาว่าคงดาวอื่นๆในองค์กรเช่นเดียวกันครับ แต่บน Ferrix ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้ถูกต้อนรับในแง่ดีจากเหล่าชาวเมืองเท่าไหร่ อาจจะเพราะการใช้กำลังและการกดขี่ของเจ้าหน้าที่ Preox Morlana แม้กระทั่งการยื่นเรื่องร้องเรียนเนี่ยยังทำได้แค่เดือนละครั้งในศาลกลางเมืองเท่านั้นครับ ดูเหมือนจะเป็นความสัมพันธ์คล้ายกับที่คนในหลายๆเมืองมอง Empire แม้องค์กร Preox Morlana จะเป็นบริษัทที่ทำงานร่วมกับ Empire แต่เราไม่ได้เห็นการมีอยู่ของ Empire เท่าไหร่ใน สาม ตอนแรกครับ ไม่เห็นแม้แต่ Stormtrooper ที่ปกติมักจะประจำอยู่ตามดวงดาวต่างๆ แปลว่าองค์กร Preox Morlana เนี่ยน่าจะดูแลความปลอดภัยทั้งหมดได้โดยที่ไม่ต้องพึ่ง Empire อย่างน้อยก็ใน สาม ตอนแรกนี้ครับ ผมขอแถมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้นิดนึงครับ ในโลกเราเนี่ยก็มีบางพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การดูแลขององค์กรไม่ต่างกับดาว Morlana วัน ที่ดังที่สุดก็คงไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็น Disney World ที่กินพื้นที่กว่า สามหมื่น ไร่ในรัฐฟลอริดาประเทศอเมริกา ที่ดูแลโดยดิสนีย์นี่แหละครับ เอาละครับ กลับเข้าสู่จักรวาล Star Wars กันอีกครั้งมาพูดถึงดาว Ferrix หนึ่งในสถานที่หลักใน สาม ตอนแรกกันบ้าง ดาวนี้ดูแล้วจะมีเศรษฐกิจหลักคือการขายเครื่องจักรและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เท่าที่เราเห็นได้จากร้านของตัวละคร Biggs หรือว่าร้านขาย speeder รวมถึงป้ายร้านต่างๆในเมืองอย่างเช่นร้านนี้ที่เขียนด้วยภาษาออราเบชที่ถ้าแปลภาษาอังกฤษจะได้คำว่า repair หรือว่ารับซ่อมของครับ ซึ่งดูเหมือนว่าสินค้าเหล่านี้จะได้มาจากการกู้ซากขยะยานหรือสิ่งอื่นๆ คล้ายกับบนดาวจักคูในภาค เจ็ด และดาวบราก้าในเกม Jedi Fallen Order แต่สิ่งหนึ่งที่แตกต่างคือบนแจ็คคูและบราก้าเหล่าซากยานดูจะตกมาจากสงครามบนน่านฟ้าของดาวนั้นๆ แต่บนเฟอริกซ์ดูจะเป็นขยะที่ถูกทิ้งเท่านั้น และฟังดูแล้วอาจจะเหมือนเป็นขยะที่ถูกส่งมาจากที่อื่นด้วย อาจจะเป็นดาวอื่นในเครือ Preox Morlana คนแก่ที่ตัวละครลูเทนเจอบนยานโดยสารยังบอกด้วยว่าอะไรที่หาไม่ได้บนดาวเฟอริกซ์นี้ก็ไม่คุ้มที่จะไปหาที่อื่น แปลว่าดาวนี้น่าจะมีความเป็นตลาดนัดขนาดใหญ่ที่มีทุกอย่างขาย ทั้งถูกและผิดกฎหมาย แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ลูเทนตามหาไม่ใช่สินค้า แต่คือตัวของแคสเซียนเองที่สุดท้ายเขาก็ได้เจอบนดาวนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมว่าดาวเฟอริกซ์แตกต่างไปจากดาวยากจนอื่นๆใน Star Wars อย่างทาทูอิน แจ็คคู หรือไดยู คือดูเหมือนว่าผู้คนในดาวจะมีความเป็นชุมชนที่ค่อนข้างแข็งแกร่งและคอยช่วยเหลือกัน เช่นที่เราเห็นชาวเมืองล้อมบ้านของมาว่าเพราะความเป็นห่วง หรือระบบเตือนภัยที่ชาวเมืองใช้คือการเคาะเหล็กต่อกันเป็นทอดๆ ซึ่งการเคาะเหล็กคงเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมของดาวด้วย ดังที่เราเห็นคนที่ทำหน้าที่เป็น Time Grappler หรือผู้คุมเวลาใช้การเคาะเหล็กจากหอคอยเพื่อบอกเวลา ทั้ง สาม ตอนนี้เรายังแทบไม่เห็นความรุนแรงในเมืองเลย นอกจากแค่ที่ทาง Preox Morlana เป็นคนก่อ ในตอนที่หนึ่ง หนึ่งในเจ้าหน้าที่ของ Preox Morlana บอกว่าคนในดาวนี้มีวิถีทางเป็นของตัวเอง ซึ่งน่าจะหมายถึงวัฒนธรรมของชาวเฟอริกซ์นี่แหละครับ แต่ถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่คนในดาวเฟอริกซ์ มอลานาวัน และดาวอื่นใน Star Wars มีเหมือนกัน คือการนิยมกินอาหารสีฟ้านี่แหละครับ สำหรับดาวสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือเคนาริในฉากย้อนอดีตครับ เรารู้เรื่องเกี่ยวกับดาวนี้ค่อนข้างน้อยเป็นเพราะตัวละครในช่วงนี้ส่วนมากใช้ภาษาเคนาริโดยที่ไม่มีซับไตเติล หลายอย่างนี้เราคงต้องคาดการณ์เอาเองครับ เราพอจะรู้ว่าเหตุการณ์ในฉากย้อนอดีตนี้เกิดขึ้นในช่วงสงครามโคลน โดยดูจากสัญลักษณ์ที่ติดแขนของเหล่าซากศพผู้โดยสารของยานที่ตกลงมา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ Separatist กลุ่มแบ่งแยกดวงดาว ร่วมกับมีการพูดถึงยานของ Republic ครับ
Where's the Republic ship? Orbiting now.
ทำให้เนื้อหาในช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงสิบเก้า ปีก่อนหนังภาค สี่ หรือ สิบเจ็ดถึงสิบสี่ ปีก่อนช่วงเวลาหลักในซีรีส์ครับ กลุ่มของแคสเซียนแอนดอร์หรือว่าคัสซ่านั้นดูจะเป็นชนพื้นเมืองของดาวแคนารีที่มีภาษาและวัฒนธรรมเป็นของตัวเอง แต่ที่น่าสังเกตคือทั้งกลุ่มนั้นไม่มีผู้ใหญ่อยู่เลย และแม้จะเป็นชนพื้นเมือง แต่ชุดที่เด็กๆใส่นั้นนอกจากจะดูใหญ่เกินตัวแล้ว ยังไม่เหมือนกับชุดของชนเผ่าที่เทคโนโลยีต่ำอย่างแคนารี ในตอนที่สองเรายังเห็นพื้นที่หนึ่งของดาวถูกทำลายจากการขุดเหมือง ถ้าให้ผมเดาก็คือผู้ใหญ่ของเผ่าแคนารีเนี่ยอาจจะถูกเกณฑ์ไปให้ทำงานในเหมือง และอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ใหญ่เหล่านั้นเสียชีวิตครับ ในตอนต่อๆไปเราคงได้รู้เรื่องบนดาวแคนารีนี้มากขึ้นแน่นอนครับ แต่สำหรับตอนนี้ดาวนี้ยังคงถือเป็นปริศนาที่เราคงยังต้องรอคำตอบกันต่อไปครับ และนั่นคือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ตอนต่อๆไปเราคงเริ่มได้เห็นภาพจักรวาล Star Wars ในยุคนี้โดยรวมมากขึ้นกว่าแค่ดาวสามดวงนี้ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง Hyperspace Tales ไว้หน่อยนะครับ แล้วผมจะหยิบเอาเรื่องที่น่าสนใจทั้งใน Andor และสิ่งอื่นใน Star Wars มาพูดกันอีกครับ